ในเมืองสาวัตถีมีพี่น้องสองคนเป็นบุตรคนมั่งคั่งคนพี่ชื่อมหาบาลคนน้องชื่อจุลบาลวันหนึ่งมหาบาลผู้พี่ได้ติดตามคนทั้งหลายไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเกิดความเลื่อมใสในพระธรรมเทศนาวันนั้นพระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยอันงามของมหาบาลแล้วทรงหลั่งพระธรรมเทศนามุ่งมหาบาลเป็นสำคัญ ทรงเทศนาอนุปพิกถาหคือ 1. ทานกถาว่าด้วยการให้ทาน 2. ศีลกถาว่าด้วยการรักษาศีล 3. สักขะกถาว่าด้วยความสุขในสวรรค์ 4. กามาทีนวะกถาว่าด้วยโทษและความตำสามของกาม 5. เนคขม,มานิสังสกถา ว่าโดยอานิสงส์แห่งการหลีกออกจากกามเมื่อจบเทศนามหาบาลได้ความรู้ความแจ่มแจ้งในธรรมเห็นว่าบุตรธิดาและทรัพย์สมบัติเป็นของไม่ย่งยืนคลุกคล้าไปได้วยทุกข์และโทษแม้สรีระของตนเองก็ติดตามไปไม่ได้ต้องทอดทิ้งไว้ให้เป็นภาระแก่ผู้อื่นไม่มีประโยชน์ในการอยู่ครองเรือนควรบวชอย่างพระศาสดาเขาเข้าไปถวายบังคมพระพุทธองค์แล้วทูลขอบวช พระศาสดาตรัสถามว่ามีใครที่เขาจะต้องบอกลาบ้างเขาทูลว่ามีน้องชายอยู่คนหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสไปบอกลาน้องชายเสียก่อนเขากลับไปบ้านบอกมอบสมบัติให้น้องชายแล้วพี่เล่าน้องชายถามพี่จะบวชเขาตอบอย่างมั่นคงพี่จะบวชน้องชายทวนถามงงปลาดใจใช่ พี่จะบวชเขายืนยันบวชทำไมพี่พี่ยังหนุ่มยังอยู่ในวัยอันควรบริโภคกามอันเป็นรสอร่อยอย่างหนึ่งของโลกควรจะอยู่บริโภคกามถ้าจะบวชก็ค่อยบวชเมื่อแก่บวชเมื่อแก่มหาบาลทวนคําบ้างบวชเมื่อแก่แล้วจะประพฤติพรหมจรรย์ให้ดีได้อย่างไรมือเท้าและอินทรีย์ต่างๆไม่อํานวยกําลังวางชาถดถอยสมณกิจเป็นภาระหนัก เหมาะแก่คนมีกำลังวังชาดีจะทำให้บริบูรณ์ได้ดูพระบรมศาสดานั่นเถิดทรงสละราชสมบัติออกผนวดตั้งแต่พระชนมายุเพียง29ยังหนุ่มแน่นเหมือนกันน้องชายจะห้ามเท่าไรมหาบานก็หาฟังไม่คงยืนกรานจะออกบทอยู่นั่นเองขณะที่จุลบาลร้องไห้คร่ำครวญอยู่มหาบานก็ตัดใจไปสู่สำนักพระาศาสดาทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตการอุปสมบทเมื่อบทแล้วได้อยู่กับอาจารย์จนครบห้าพรรษาได้นิสัยมุตตะคะคือพอปกครองตนเองได้แล้วปรารถนาจะออกไปอยู่ป่าเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมทำกิจของบรรพชิตให้สิน้นจึงเข้าเฝ้าพระาศาสดาทูลถามว่าพระเจ้าค่าธุระในาศาสนาของพระองค์มีเท่าใดดูก่อนภิกษุ ธุระในศาสนานี้มีสองคือคันธทุระอย่างหนึ่งวิปัสนาธุระอย่างหนึ่งข้าแต่พระองค์อย่างไรเรียกคันธทุระอย่างไรเรียกวิปัสนาธุระดูก่อนภิกษุการศึกษาเล่าเรียนทำวินัยตามสมควรแก่ปัญญาของตนแล้วบอกกล่าวกันต่อไปเรียกว่าคันธทุระส่วนวิปัสนาธุระนั้นคือการพิจารณาสังขารโดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตาจนสามารถบรรลุอรหัตผลเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดนี่แลภิกษุคือธุระสองอย่างในาศาสนาของเราข้าแต่พระองค์ข้าพระพุทธเจ้าบชเมื่อแก่อายุมากแล้วจะเรียนคันถธุระอยู่ก็เป็นการชักช้าจึงปรารถนารีบบำเพ็ญวิปัสนาธุระให้บริบูรณ์ขอได้โปรดประทานหัวข้อกรรมฐานแก่ข้าพเจ้าโดยเถิดมีข้อนาสังเกตตอนนี้หน่อยหนึ่งว่า เมื่อตอนมหาบาลบอกน้องชายว่าจะบวชน้องชายทักท้วงว่าอย่าเพิ่งบวชเลยเพราะยังหนุ่มอยู่แต่ตอนทูลขอกรมฐานพระาศาสดาพระมหาบาลทูลว่าท่านบวชเมื่อแก่แล้วในบาลีไม่ได้บอกอายุที่ท่านออกบวชว่าเท่าใดจึงเป็นการยากที่จะรู้ว่าท่านหนุ่มหรือแก่กันแน่ระยะออกบวชกับตอนนี้ห่างกันห้าปีสมมติว่าตอนออกบวชอายุ25ต่อมาอีกห้าปี คนอายุ30สจะรู้สึกว่าตนเป็นผู้แก่แล้วได้หรือไม่หากเป็นสตรีอานมีความรู้สึกอย่างนั้นได้แต่ผู้ชายคนอายุ30ปียังไม่เคยได้ยินใครพูดอย่างจริงใจว่าตนแก่แล้วพระม,มหาบาลอาจรู้สึกว่าท่านแก่เพราะท่านเป็นพระที่ต้องการความหลุดพ้นหรือตอนที่ท่านออ,อ,อกบวชท่านอาจเริ่มยางเข้าสู่วัยชราแล้วเช่น45แต่น้องชายของท่าน ยังมองเห็นท่านยังเป็นหนุ่มอยู่จึงกล่าวเช่นนั้นโปรดพิจารณาพระาศาสดาตรัสบอกกรรมฐานให้ตั้งแต่ต้นจนเพียงพอที่จะบรรลุอรหัตผลได้เสมือนมารดาให้สเสบียงแก่บุตรเพียงพอแก่การข้ามทางกันดานพระมหาบานทูลลาพระาศาสดาแล้วเที่ยวหาเพื่อนภิกษุที่จะร่วมเดินทางไปกันเพื่อไปสู่เสนาสนะป่าได้เพื่อนร่วมเดินทางหกสิบรูป เดินทางไปห่างเชตวันวิหาร120ย่ยี่โยถึงปลายแดนหมู่บ้านใหญ่ตำบลหนึ่งตอนเช้าเข้าไปบินทบาตชาวบ้านได้เห็นอาการอนาลเลื่อมใสของพระทั้งหลายมีพระมหาบาลเป็นประมุกแล้วเกิดความเริ่อมใสจัดอาหารถวายและถามว่าท่านจะไปที่ใดเมื่อพระตอบว่าต้องการสแสวงหาที่อันผาสุขในการบำเพ็ญสธรรมชาวบ้านผู้ฉลาด รู้ดังนั้นจึงอาราธนาขึ้นว่าข้าแต่พระคุณเจ้าขอนิมนต์จำพรรษาอยู่ที่นี่เถิดถ้าพระคุณเจ้าอยู่จำพรรษาที่นี่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจักนับถือพระรัตนตรัยและรักษาศีลห้าหรือศีลแปดตลอดพรรษาพระมหาบาลรับคำนิมนต์เพราะคิดว่าได้อาศัยชาวบ้านเหล่านี้แล้วอาจทำความเพียรเพื่อออกจากภพได้ชาวบ้านช่วยกันสร้างที่อยู่อาศัยเรียบร้อยแล้วมอบถวายตอนเช้า ทุกเช้าพระก็เข้าไปรับอาหารบิณฑบาตในหมู่บ้านในหมู่บ้านนั้นมีหมอใจบุญคนหนึ่งได้ปราราณาตัวว่าหากมีพระรูปใดเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้บอกเขาจะรักษาให้โดยไม่คิดค่ายาค่ารักษาแต่ประการใดเมื่อวันเข้าพรรษามาถึงพระมหาบาลเถระได้ถามภิกษุผู้ร่วมพรหมจรรย์ว่าในพรรษานี้จะอยู่ด้วยอิริยาบถท่าใด พิสูจทั้งหลายตอบว่าจะอยู่ด้วยอริยาบทสี่คือยืนเดินนั่งนอนพระมหาบาลกล่าวว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายพวกเราเรียนกรรมฐานมาจากสำนักของพระาศาสดาแล้วไม่ควรประมาทพระพุทธเจ้าไม่ทรงโปรดปรานผู้ประมาทอันหนึ่งประตูแห่งอบายสี่คือนรกเปรตอสุรกายและกากำเนิดสัตว์เดรัจฉานเปิดอยู่เสมอสำหรับผู้ประมาทเพราะฉะนั้น ขอท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทเลยจงเร่งบำเพ็ญสมณธรรมก็ท่านเล่าจาอยู่ด้วยอิริยาบถท,ท่าใดภิกษุทั้งหลายถามข้าพเจ้าจากอยู่ด้วยอิริยาบถสามคือยืนเดินและนั่งเว้นอิริยาบถนอนและพระมหาบาลก็ได้ทำตามนั้นหนึ่งเดือนผ่านไปโรคตาก็เกิดขึ้นน้ำตาไหลออกจากตาทั้งสองของท่านอยู่ตลอดเวลา ภิกษุทั้งหลายทราบเข้าขอร้อนใจไปตามหมอซึ่งภรวนาเอาไว้หมอได้รีบประกอบยาถวายท่านแต่ท่านไม่ยอมนอนหยอดคงนั่งหยอดตาเมื่อท่านไปบิณฑบาตในวันรุ่งขึ้นพบหมอหมอถามท่านว่าได้หยอดยาทางจมูกหรือไม่โปรดสังเกตว่าหมอประกอบยาตาให้ท่านหยอดทางจมูกหาหยอดทางตาทีเดียวไม่ท่านตอบว่าหยอดค่อยดีขึ้นหรือ หมอถามไม่ดีขึ้นเลยอุบาสกยังเหมือนเดิมท่านตอบท่านนั่งหยอดหรือนอนหยอดหมอถามพระมหาบาลน,นิ่งหมอประหลาดใจมากเพราะยาที่เขาประกอบนั้นเป็นยาดีมากที่เคยรักษาคนไข้มาหยอดเพียงครั้งเดียวก็หายแต่พระมหาบาลหยอดหลายครั้งแล้วอาการไม่ดีขึ้นเลยในวันต่อมาเขาถามพระอย่างนั้นอีกพระก็ตอบอย่างเดิมและนิ่ง เมื่อเขาถามว่าท่าน,นั่งหยอดหรือนอนหยอดหมอคิดว่ามันได้เรื่องที่แล้วต้องไปสืบให้รู้ด้วยตนเองเขาจึงรีบเดินทางไปดูที่อยู่ของท่านเห็นมีแต่ที่จงกรมและที่นั่งไม่มีที่นอนเขาจึงพูดกับท่านว่าพระคุณเจ้าท่านไม่ได้นอนหยอดยาตามที่ข้าพเจ้าสั่งเลยท่านจึงไม่หายจากโรคพระคุณเจ้าสมณธรรมนั้นเมื่อร่างกายยังอยู่ ท่านย่อมสามารถทำได้แต่เมื่อร่างกายไม่มีเสียแล้วท่านจักบำเพ็ญสมณธรรมได้อย่างไรขอท่านจงรักษาร่างกายไว้ก่อนเถิดพระมหาบาลตอบว่าอัตมาขอเวลาปรึกษากันดูก่อนเมื่อหมอจากไปแล้วพระเถระได้ปรึกษากับตัวท่านเองคือกรัชกายว่าเราจะเห็นแก่ตาทั้งสองข้างหรือจะเห็นแก่พระพุทธศาสนาในที่สุด ท่านเลือกเอาการเห็นแก่พระพุทธศาสนาท่านได้ระลึกถึงมโนปณิธานของท่านที่ตั้งไว้ว่าจะไม่นอนเป็นเวลาสามเดือนในพรรษา,าจึงไม่ต้องการทําลายความตั้งใจแม้ตาทั้งสองจะแตกจะทําลายก็ตามแต่จะไม่ยอมทําลายความตั้งใจท่านคงนั่งหยอดยาทางจมูกอยู่นั่นเองวันรุ่งขึ้นเมื่อพบหมอหมอถามอย่างเคยเหตุการณ์ก็คงเป็นไปอย่างเดิมคือเมื่อหมอถามว่า นั่งหรือนอนหยอดท่านก็นิ่งเสียหมอรู้ว่าด้วยอาการอย่างนี้โรคของพระไม่อาจระงับได้เกรงเสียชื่อของตนจึงเรียนท่านว่าพระคุณเจ้าท่านมิได้ปฏิบัติตามที่หมอสั่งเลยเพื่อเห็นแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอท่านอย่าได้พูดกับใครว่าข้าพเจ้าเป็นหมอรักษาท่านและข้าพเจ้าก็จักไม่พูดกับใครเหมือนกันว่าได้ปรุงยาถวายท่านพระเถระ มิได้พูดอะไรกลับมายังที่อยู่ของตนให้อวาาตนเองตกลงกับตนเองว่าบัดนี้หมอได้บอกเลิกสิแล้วขอให้มั่นคงในสัจจะปฏิญาณอย่าละทิ้งอุดมคตินั่นเสียอย่านอนยอมให้ตาแตกแต่อย่าทำลายความตั้งใจดวงตาหาได้ง่ายกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านานครั้งพระพุทธเจ้าจึงจะอุบัติขึ้นสักองค์หนึ่งแต่การเกิดของเรา พร้อมด้วยดวงตานั้นมีนับครั้งไม่ถ้วนแล้วท่านตกลงกับตนเองแล้วคงทำความเพียรด้วยอิริยาบถสามต่อไปไม่ยอมนอนพอร่วงมัชิมยามไปเคเลกคือเลยตีสองไปแล้วดวงตาของท่านก็แตกพร้อมกับการดับโดยสิ้นเชิงแห่งกิเลสทั้งปวงท่านเป็นพระอระหันตุขวิปสัสสกผู้หนึ่งดวงตาเนื้อของท่านดับสนิทลงท่านใดนั้น ดวงตาคือปัญญาก็พุ่งโผงแจ่มจราดขึ้นบริสุทธิ์ไร้มนทินเมื่อถึงเวลาออกบิณฑบาตภิกษุทั้งหลายมาชวนท่านท่านบอกว่าไปไม่ได้เสียแล้วตาบอดหมดแล้วภิกษุทั้งหลายจ้องมองดูดวงตาของท่านเห็นบอดสนิทรู้สึกเศร้าสลดใจจนน้ําตาไหลได้ปลอบโยนท่านว่าอย่าวิตกกังวลอะไรเลยพวกกระผมจะปฏิบัติท่านมิให้ลําบาก ดังนั้นแล้วเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านชาวบ้านไม่เห็นพระเทระจึงถามทราบความแล้วเศร้สาสลดไปตามๆกันส่งข้าวถมไปถวายท่านก่อนแล้วนำข้าวสวยไปด้วยตนเองในภายหลังเห็นพระเทระแล้วไม่อาจกลั้นน้ำตาได้ร้องไห้กริ่งเกลือกอยู่แทบเท้าของท่านปลอบโยนและให้คำ่นว่าจากปฏิบัติบำรุงท่านไม่ให้เดือดร้อนเห็นจะเป็นเพราะตาท่านบอดลงทั้งสองข้าง คนทั้งหลายจึงเรียกท่านว่าจักคุบาลแทนมหาบาลอันเป็นชื่อเดิมของท่านเมื่อท่านได้ทำกิจของท่านเสร็จแล้วหน้าที่ที่เหลืออยู่ก็คือโอวาทสั่งสอนภิกษุทั้งหลายให้สำเร็จมรกผลท่านได้ทำหน้าที่นั้นจนภิกษุทั้งหลายได้สำเร็จรหัสผลพร้อมด้วยปฏิสัมพิทาทั้งสี่ในภาษานั่นเองเมื่อออกภาษาแล้วภิกษุทั้งหลายต้องการไปเฝ้าพระศาสดานวัดเชตวัน จึงเรียนให้พระจักุบาลทราบท่านคิดว่าถ้าท่านจากเดินทางร่วมไปด้วยจะเป็นความลำบากแก่พิกษุทั้งหลายหลายประการท่านจึงบอกอนุญาตให้พิกษุเหล่านั้นเดินทางไปก่อนและขอฝากกราบพระบาทแห่งพระศาสดาด,ด้วยเสียงกล่าวพร้อมด้วยฝากนามัสการพระมหาสาวกทั้งหลายอันหนึ่งหากพบน้องชายก็จงเล่าความเป็นไปของข้าพเจ้าให้เขาทราบเขาจะสั่งใคร คนใดคนหนึ่งมารับข้าพเจ้าจากเดินทางไปสาวัตถีกับบุคคลผู้นั้นสหายในธรรมทั้งหลายไปเถิดขอให้ขอให้เดินทางปลอดภัยภิกษุเหล่านั้นเตรียมเก็บบริขารอันควรเก็บแล้วเวลาชาวบ้านพู้มีอุปการะต่อตนแล้วมุ่งหน้าสู่สาวัตถีวันรุ่งขึ้นออกบินทบาทไปยังบ้านของจุลบานน้องชายของพระเถระเขาเห็นภิกษุหมู่นั้นแล้วจําได้ จึงถามถึงพระพี่ชายทราบความแล้วเสียใจร้องไห้ท่านบอกมาว่าให้สรงใครไปรับท่านสักคนหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งบอกได้พระคุณเจ้านี่หลานชายของข้าพเจ้าจะเป็นผู้ไปรับท่านไปอย่างนี้เห็นจะไม่เหมาะพระว่าทําไมครับในระหว่างทางมีอันตรายมากแล้วคุณจะทําอย่างไรควรจะให้บวชไปเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจะให้ศึกเสียก็ได้ เป็นอันตกลงตามนั้นพระเหล่านั้นจัดการให้หลานชายของพระจักกุบาลบวชเป็นสามเณรฝึกกิริยาอยู่ประมาณ15วันแล้วบอกทางส่งไปรับพระเถระสามเณรไปถึงหมู่บ้านนั้นมีชาวบ้านผู้ใจอารีคนหนึ่งนำไปหาพระเถระสามเณรแจ้งเรื่องทั้งปวงให้พระจักกุบาลทราบพ,พักอยู่ประมาณ15ห้าวันจึงชวนพระเถระกลับสาวัตถี พระจักกุบาลส่งปลายไม้เท้าให้เนนจูงเข้าไปสู่หมู่บ้านคอนเพื่อลาชาวบ้านผู้มีอุปการะชาวบ้านทราบความประสงค์ของท่านแล้วอ้อนวอนให้อยู่แต่ไม่สําเร็จจึงพากันมาส่งท่านได้น่อยหนึ่งร้องให้คร่ำครวญขับสู่ที่อยู่ของตนสังเกตว่าพระจักคุบาลเป็นคนใจแข็งมีความตั้งใจจริงท่านตั้งใจอย่างไรท่านทําอย่างนั้นเสมอมานับตั้งแต่ตั้งใจออกบวชออกอยู่ป่า ตัางใจไม่นอนสามเดือนยังมีเรื่องต่อไปอีกท่านจะเห็นว่าพระจักคุบาลเป็นคนจริงเพียงไรสามเณรจูงพระเถระมาถึงแนวป่าใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่งเขตเมืองสังกัถะเธอได้ยินเสียงหญิงหักฟืนคนหนึ่งร้องเพลงมีความกำนัดพอใจในเสียงจึงบอกพระเถระว่าขอให้รออยู่สักครู่เธอจะไปทำธุระเล็กน้อยแล้วปล่อยไปลายไม้เท้าพระไป พอสามเณรจากไปสักครู่หนึ่งเสียงนั้นก็หยุดเนเนในเสพเมถุนกับหญิงนั้นเสร็จแล้วกลับมาไปกันเถอะครับกระผมเสร็จธุระแล้วพระเถระรู้ว่าเนนทาลายศีลของตนเสร็จแล้วเธอไปทําอะไรอยู่นานละเกินเธอไม่เป็นเนนแล้วใช่ไหมพระถามสามเณรนิ่งพระเถระถามหลายหนแต่เนนไม่พูดอะไรพระเถระจึงกล่าวว่าเธอไปเสถิดอ,อย่าจับ ปลายไม่เท้าของฉันเลยเธอชั่วเกินไปไม่ควรนำทางฉันฉันไม่ปรารถนาให้คนชั่วอย่างเธอจับปลายไม่เท้าฉันฉันไม่ต้องการเดินทางตามหลังคนชั่วเช่นเธอสามเณรเกิดสังเวชสลดใจจึงเปลื้องจีวรอ,ออกนุ่งห่มผ้าขาวอย่างเครือหัดพลางกล่าวท่านลุงปัตนี้กระผมเปลี่ยนเพศเป็นเครือหัดแล้วโปรดไปกันเถอะอย่าเลยฉันไม่ไปกับเธอท่านลุง เมื่อกระผมบวชก็ไม่ได้บวชด,ด้วยศรัทธาแต่บวชเพราะกลัวอันตรายในหนทางเปลี่ยวบวชเพื่อมารับท่านบัดนี้กระผมเป็นเครือหัดแล้วไปกันเถอะท่านพระเถระกล่าวว่าเครือขัดชั่วก็ตามบัพรพชิตชั่วก็อตามก็ชื่อว่าชั่วเหมือนกันเธอนั้นดำรงตนอยู่ในเพศอันสูงควรหลีกห่างจากความชั่วก็ยังเว้นความชั่วไม่ได้ไม่สามารถประพฤติแม้แต่ศีลให้สมบูรณ์เมื่อเป็นเครือหัด เธอจะเป็นคนดีได้อย่างไรเธอมีรั้วยังทำลายรั้วออกไปเมื่อไปอยู่ในเขตอันไม่มีรั้วเธอจะระเริงหลงสักเพียงใดอย่าเลยอย่าจับปลายไม้เท้าของฉันฉันไม่ต้องการเดินทางร่วมกับคนอย่างเธอหลานชายอ้อนวอนให้ท่านไปด้วยอ้างว่าหนทางเต็มไปด้วยอันตรายแต่พระเถระก็ยังคงยืนกลานอยู่นั่นเองและกล่าวเพิ่มเติมว่าฉันจะนอนกลิ้งเกลือกตายอยู่ที่นี่ก็ได้ แต่ไม่มีการเดินทางร่วมกับคนอย่างเธอเพราะความเป็นสหายไม่มีในคนผ่านหลานชายของท่านเกิดสังเวชสลดใจในกรรมของตนกอดแขนคร่ำค,ครวญวิ่งเข้าราวป่าไปท่านจะเห็นว่าพระจักุบาลเป็นคนจริงเพียงไรต่อจากนี้ตำนานเล่าว,ว่าเท้าสกกะซึ่งเป็นหัวหน้าเทพเจ้าชั้นดาวเดินเกิดร้อนใจพระเดชแห่งศีลของพระมหาเถระจึงทรงเล็งแลลงมายังโลกมนุษย์ ได้เห็นพระจักกุบาเลเถระกําลังลําบากจึงเสด็จลงมาช่วยนําทางไปเมืองสาวัตถีโดยปลอมองค์เป็นคนเดินทางไกลมาพบพระเถระพระจักกุบาลได้ยินเสียงฝีเท้าคนจึงถามว่าเป็นใครข้าพระเจ้าเองเป็นคนเดินทางเท้าสะกะตบท่านจะไปไหนอุบาสกจะไปเมืองสาวัตถีพระคุณเจ้าและพระคุณเจ้าเล่าจะไปไหนอาตมาจะเปเมืองสาวัตถีเหมือนกันถ้าอย่างนั้นนิมนต์ไปกับ ข้าพเจ้าเถิดอัตมาเป็นคนตาบอดท่านเดินทางร่วมกับอัตมาจะทําให้การเดินทางชักช้าไม่เป็นไรพระคุณเจ้าข้าพเจ้าไม่มีกิจธุระรีพร้อนอะไรอันหนึ่งเมื่อพระคุณเจ้าร่วมเดินทางไปด้วยข้าพเจ้าก็จะได้เหตุแห่งบุญสักประการหนึ่งในสิบประการนั่นคือวัยยาวพรชชะไม่บุญอันจาชก,การช่วยขวนขวายในกิจที่ชอบพระเถระรู้ได้ทันทีว่า บุคคลผู้นั้นเป็นสัตบุรุษจึงส่งปลายไม่เท้าให้ออกเดินทางมุ่งสู่สาวัตถีราชธานีแห่งแคว้นโกศลและได้ถึงสาวัตถีในเย็นวันนั้นตำราว่าเท้าสกกะยนแผ่นดินให้สั้นข่าวเรื่องเท้าสกกะนี้ผู้ไม่ปรงใจเชื่อตามตำราอาจสันนิษฐานได้ว่าเป็นคนเดินทางจริงๆมาพบพระเถระเข้าและเขารู้จักทางลัดไปสาวัตถีจึงถึงได้เร็ว ข้าพเจ้าเคยอ่านประวัติท่านอาจารย์มั่นภูริทัตเถระซึ่งเขียนเล่าโดยอาจารย์พระหมหาบูยานสัมพนท่านเล่าว่าเวลาเที่ยงคืนแทบทุกคืนพวกเทพชั้นต่างๆจะมาหาท่านพระอาจารย์มั่นเสมอมากันเป็นพวกพวกฟังธรรมด้วยอาการที่เรียบร้อยซึ่งมนุษย์ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ท่านยืนยันว่าพวกเทพมีอยู่เป็นอันมากชอบภิกษุผู้มีศีลปฏิบัติธรรมดีข้าพเจ้าเองผู้เขียนเรื่องนี้ก็เชื่อว่า เทวดามีอยู่จริงผู้หูทิพตาทิพย่อมประสบพเบเห็นอยู่เสมอเมื่อพระเถระมาถึงสาวัติเร็วเกินกว่าที่ท่านคิดท่านจึงถามผู้นำทางว่าทำไมาจึงถึงเร็วนักท่านผู้นั้นบอกว่าเขารู้ทางตรงพระเถระจึงรู้ว่าผู้นั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นเทพเจ้าคนดีมีศีลธรรมมีใจสะอาดเมื่อลำบากย่อมได้รับการช่วยเหลือจากเทวดา เป็นผู้อันเทวดาอุปถรัรมภ์คำฉูเท้าสักกัดผู้นำทางนั่นเองในพาพระจักกุบาลไปยังศาลาที่น้องชายของท่านสร้างไว้แล้วเข้าไปบอกจุลบาลว่าพระเถระพี่ชายมาแล้วจุลบาลมหาพระเถระเห็นพี่ชายตาบอดทั้งสองข้างไม่อาจกลั้นความโศกได้ร้องให้กลิ่งเกลือกรำพันว่าได้เห็นอย่างนี้คิดอย่างนี้จึงไม่ยอมให้บวชตั้งแต่แรกจุลบาล เรื่องมานล่วงเลยไปแล้วอย่าคิดอะไรเลยเป็นเรื่องของกรรมพระเถระปลอบน้องชายจุลบาลทําเด็กทาตสองคนให้เป็นไทยคือปลดปล่อยจากความเป็นทาตแล้วให้บวชเนนอยู่ปรนิบัติพระเถระเย็นวันหนึ่งภิกษุหลายรูปมาจากต่างถิน่นมาสู่วัดเชตวันเพื่อเฝ้าพระาศาสดาเที่ยวเดินชมสถานที่ต่างๆอยู่มาถึงที่ของพระจัก,กุบาลบังเอิญฝนตก จึงพากันกลับที่อยู่ของตนตั้งใจว่าตอนเช้าจะมาใหม่คืนนั้นฝนตกในปฐมยามจุดในมัชฉิมยามพวกมแมลงค่อมทองลงเล่นบนพื้นดินที่ฝนตกใหม่พอปัจฉิมยามพระจัก,กุบาลเถระก็ลงจงกรมท่านเหยียบเอามแมลงค่อมทองตายไปมากตอนเช้าพวกศิษย์ของท่านยังไม่ทันกว่าที่จงกรมพวกภิกษุอาคันตุก,กะก็มาเยี่ยม เห็นแมลงค่อมทองตายเป็นอันมากจึงจึงถามว่าเป็นที่จงกรม,กรมของใครเมื่อรู้ว่าเป็นที่จงกรมของพระจัก,กุบาลจึงติเตียนว่าดูเถิดจงดูกรรมของสมณนะเมื่อตายังดีอยู่มัวนอนหลับเสียไม่ทำสมณะธรรมอันควรทำพอตาบอดแล้วจึงขยันจงกรมทำสัตว์ให้ตายเสียเป็นอันมากคิดว่าจาทำประโยชน์กลับทำสิ่งอันไรประโยชน์ ภิกษุเหล่านั้นกลับไปเฝ้าพระศาสดาทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบพ,พระศาสดาตรัสถามว่าเห็นพระจักขุบาลเหยียบสัตว์หรือไม่เห็นพระเจ้าค่ะดูก่อนภิกษุเธอไม่เห็นจักขุบาลเหยียบสัตว์ชั้นใดจักขุบาลก็ไม่เห็นสัตว์ทั้งหลายชั้นนั้นเหมือนกันธรรมดาพระอรหันต์ย่อมไม่เจตนาฆ่าสัตว์ภิกษุทั้งหลายทูลถามว่าพระจักขุบาลมีอุปนิสัยแห่งอรหัตนตผลอยู่ฉน á ยจึงตาบอด พระสัสดาตรัสตอบว่าเพราะกรรมเก่าแล้วทรงเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังดังนี้ในอดีตการในเมืองพราราสีมีหมอยาคนหนึ่งที่รักษาคนไข้ยอยู่ในบ้านต่างๆนิคมต่างๆวันหนึ่งเขาได้พบหญิงซึ่งตามืดมัวคนหนึ่งจึงอาสาเข้ารักษาหญิงนั้นก็ยินดีหมอถามว่าหากหายแล้วจะให้อะไรแก่เขาบ้างหญิงนั้นตอบว่า ตนพร้อมทั้งบุทธิดาจะยอมเป็นทาสของหมอหมอจึงประกอบยาให้และหญิงนั้นหายโรคด้วยการหยอดยาเพียงครั้งเดียวแต่เมื่อหายแล้วกลับกลับคิดจะบิดพลิวไม่ยอมเป็นท่าสของหมอตามสัญญาเมื่อหมอถามจึงแซงบอกว่าเมื่อก่อนนี้ตาเธอเจ็บน้อยหลังจากหยอดยาของหมอแล้วเจ็บมากขึ้นหมอรู้ทันทีว่าหญิงนั้นไม่สื่อไม่ต้องการให้ค่าจ้าง คนอย่างนี้ต้องทําให้ตาบอดเสียคิดแล้วกลับไปบ้านประกอบยาเสร็จแล้วบอกให้พัญญาทราบแต่พัญญาของเขาไม่ได้ห้ามปรามนิ่งเสียหมอกลับไปหาหญิงคนไข้ของตนมอบยานั้นให้พอเธอหยอดเท่านั้นตาก็บอดทันทีหมอคนนั้นได้มาเกิดเป็นพระจักขุบาลพระศาสดาตรัสย้ำว่าภิกษุทั้งหลายกรรมที่บุตรของเราคือพระจักขุบาล ทำแล้วในครั้งนั้นได้ติดตามอยู่ตลอดเวลาเมื่อได้โอกาสก็ให้ผลกรรมอันบุคคลทำแล้วย่อมติดตามบุคคลไปเหมือนล้อกเกวียนหมุนตามรอยเท้าโคฉะนั้นพระศาสดาตรัสดังนี้แล้วจึงตรัสพระพุทธภาษิตต่อมาว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสำคัญที่ใจใจประเสริฐสุดสำเร็จมาจากใจถ้าใจไม่ดี การทําการพูดก็พลอยไม่ดีไปด้วยเพราะความไม่ดีนั้นความทุกข์ก็ติดตามเหมือนลอกเวียนหมุนตามร้อยเท้ารอยเท้าโคฉนั้น